ตอนที่ 1768 แสงสีทองได้ส่องสว่างรอบร่างกายของหลินเทียน พร้อมกับเขาจะลืมตาขึ้น ก่อนจะมีประกายแสงว่าผ่าน ถึงขั้นทำให้พื้นที่โดยรอบถึงกับต้องสั่นสะเทือน ก่อนที่เขาจะกำหมัดแน่น และสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจน ว่าตอนนี้ความสามารถในด้านต่างๆของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งคลื่นพลังที่วนเวียนอยู่ในร่างกายของเขาราวกับเป็นคลื่นของมหาสมุทรที่ซัดสาดออกไปโดยรอบ ดีจริงๆ เขาได้กล่าวพึมพำกับตัวเอง พร้อมกับแววตาที่ดูตื่นเต้นเป็นอย่างมาก นี่เจ้าหนู ลุงเสือทะลวงผ่านเขตแดนราชานิรันดร์แล้วนะ มันที่อยู่ด้านข้างได้หันมาทางหลินเทียน พร้อมกับแลบลิ้นปิ้นตา เหมือนกับพยายามจะอวดอะไรบางอย่าง นั่นจึงทำให้หลินเทียนหันมองออกไปทางมัน และในวินาทีต่อมาก่อนจะมีลำแสงว่าผ่าน ตกลงมาจากท้องฟ้าอย่างเงียบๆและกดทับมันเอาไว้ในทันที นั่นจึงทำให้เสือขาวพยายามดิ้นรนอย่างสุดความสามารถ แต่มันก็ไม่สามารถขยับได้เลยแม้แต่น้อย แม้แต่พลังของมันก็แทบจะไม่สามารถปลดปล่อยออกมาได้ นั่นจึงทำให้มันได้แต่ส่งเสียงกลด่าตัวเอง เพราะมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยแม้แต่น้อย เพราะว่าความแตกต่างระหว่างพลังของตัวมันกับหลินเทียนนั้น เป็นความต่างระหว่างสวรรค์และโลก ซึ่งมันต่างกันเกินไป นั่นจึงทำให้หลินเทียนอดหัวเราะไม่ได้ ซึ่งในเวลาต่อมาลำแสงที่กดทับเสือขาวเอาไว้ก็ได้จางหายไป ก่อนที่มันจะกลับมาเคลื่อนไหวได้อีกครั้ง งั้นมาลองสู้กับข้า เกิดประกายแสงว่าผ่านในดวงตาของไปจีฉี ก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกมาตรงหน้าของหลินเทียน พร้อมกับพลังระดับราชานิรันดร์ที่ค่อยๆประทุขึ้นจากร่างกายของเขา ในขณะที่คลื่นสายฟ้าค่อยๆเข้าปกคลุมพื้นที่ดังกล่าว ลืมมันไปซะเจ้าพี่เขย ใช่ว่าเจ้าจะไม่รู้ความสามารถที่แท้จริงของเจ้าหนูนี่มิหนำซ้ำด้วยระดับการบ่มเพาะของเจ้าในตอนนี้ยังต่ำกว่าอีกฝ่ายมาก หากว่าสู้กันจริงๆแล้วก็ เจ้าคงพ่ายแพ้อย่างหมดท่าอย่างแน่นอนจระเข้เบญจธาตุได้กรอกตาไปมา ขณะที่มันกล่าวขึ้น นั่นจึงทำให้ไปจีฉีได้แต่เลิกคิ้วขึ้น โดยไม่พูดอะไรอีก เพราะสิ่งที่จระเข้เบญจธาตุพูดมานั้น มันสมเหตุสมผล เพราะไม่ใช่แค่หลินเทียนที่ถือครองกายราชันที่แข็งแกร่งที่สุดมิหนำซ้ำระดับการบ่มเพาะของหลินเทียนในตอนนี้ยังสูงกว่าเขาถึง3ขั้น นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่ยิ้ม พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ให้ข้าได้ปรับสมดุลรากฐานการบ่มเพาะของข้าก่อน เพราะการที่เขาอาศัยพลังของบัวเทพปีศาจแท้จริงทะลวงผ่านระดับพลังมานั้น จึงทำให้ฐานการบ่มเพาะของเขายังไม่มั่นคง ดังนั้นเขาจึงต้องใช้เวลาอีกสักระยะ เพื่อปรับฐานการบ่มเพาะของตน และในเวลานี้เอง เขาก็เริ่มหมุนวนเคล็ดวิชาดวงใจสุริยันขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับประกายแสงสีทองที่ถูกปลดปล่อยออกมารอบร่างกายของเขา ก่อนที่คลื่นพลังดังกล่าวจะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ ในขณะที่คลื่นพลังผันผวนดังกล่าว ค่อยๆสงบตัวลงอย่างช้าๆ จากนั้นไม่นานเพียงชั่วพริบตา เวลาก็ผ่านไปแล้วอีก1 เดือน 1 เดือนมานี้ประกายแสงสีทองที่อยู่รอบร่างกายของหลินเทียนก็ดูนุ่มนวลขึ้น พร้อมกับพลังของระดับราชานิรันดร์ขั้นปลายของเขาที่ปลดปล่อยออกมาเริ่มมั่นคงขึ้น ได้แล้ว ในที่สุดเขาก็ลืมตาขึ้นอีกครั้ง ก่อนจะลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆในขณะที่เขาหันมาออกไปทางคนอื่นๆพร้อมกับจิตสัมผัสที่ปลดปล่อยออกมา ซึ่งนั่นไม่ได้รวมเหนียวเหยาเข้าไปด้วย เพราะถึงอย่างไรนางก็เป็นถึงตัวตนระดับกึ่งเทพแท้จริง ในขณะที่คนอื่นๆเพิ่งทะลวงถึงระดับราชานิรันดร์พวกเราจะกลับไปที่นิกายตอนนี้เลยไหม เขาได้กล่าวถามขึ้น มันถึงเวลาที่พวกเราควรจะกลับแล้ว เหนียวเหยาได้กล่าวขึ้น เพราะดูเหมือนว่าทางนิกายนั้นจะค้นพบโบราณสถาน และอีกประมาณครึ่งเดือนก็จะอนุญาตให้เหล่าศิษย์ทั้งหลายเข้าร่วมสำรวจโบราณสถานแห่งนั้นได้ และมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรที่ทางนิกายค้นพบสถานที่แห่งนี้ แถมยังอนุญาตให้เหล่าศิษย์เข้าร่วมสำรวจและฝึกฝนในนั้นได้ ซึ่งเรื่องนี้เหล่าศิษย์ทั้งหลายภายในนิกายต่างก็รู้ดี แล้วไอ้โบราณสถานที่พูดถึงนี่มันคืออะไรกันแน่ หลิงหยุนได้กล่าวถามขึ้น นั่นจึงทำให้หนีเหยาตอบกลับไปว่า ที่ได้ยินมามันน่าจะเป็นสุสานของเผ่าพันธุ์โบราณที่สูญพันธุ์ไปแล้วในตอนนั้น และดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่สถานที่ธรรมดา หรืออาจจะเป็นสุสานของตัวตนระดับเทพก็เป็นได้ และด้วยสมบัติที่อยู่ภายในก็ไม่จำเป็นต้องกล่าวอะไรมาก และที่แน่นอนไปกว่านั้นก็คือ อันตรายที่อยู่ภายในก็มีมากมายไม่ต่างกันอย่างแน่นอน สุสานของเผ่าพันธุ์โบราณ แถมยังอาจจะเป็นสุสานของตัวตนระดับเทพอีกกันหรือ เมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็ถึงขั้นทำให้กลุ่มของพวกเขาพลันรู้สึกตกตะลึงเล็กน้อย น่าจะใช่ ข้าได้ยินเขาพูดมาเช่นนั้น เหนียวเหยาได้กล่าวขึ้น ก่อนที่พวกเขาจะมุ่งหน้ากลับไปที่นิกาย และเตรียมตัวให้พร้อม เพื่อการสำรวจโบราณสถานแห่งนั้น แล้วเจ้าจะไปกับพวกเราไหม หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ขณะจ้องมองออกไปทางเหนียวเหยา นี่เจ้ากำลังชวนข้าอยู่งั้นหรือ เหนียวเหยาได้มองออกไปทางเขา พร้อมกับกระพริบตาด้วยท่าทีที่เล่นทีจริง แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ทำให้นางดูมีเสน่ห์ไม่น้อย นั่นจึงทำให้หลินเทียนได้แต่ตอบออกไปด้วยรอยยิ้ม ก่อนที่หนีเหยาจะยิ้มตอบอีกครั้ง งั้นก็ไปด้วยกัน ดีเลย หลินเทียนได้แต่พยักหน้ารับ และในเวลานั้นเอง กลุ่มของพวกเขาก็ได้เดินทางออกจากสถานที่แห่งนี้ เพื่อตรงกลับไปยังนิกายอย่างรวดเร็ว มีเหล่าศิษย์ไม่กี่คนภายในนิกาย ที่จ้องมองออกไปทางหลินเทียนในเวลานี้ ซึ่งพวกเขาทั้งหมดกำลังพึมพำอะไรบางอย่าง ซึ่งหลินเทียนและกลุ่มของพวกเขาก็ไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่หลินเทียนและคนอื่นๆ จะเดินทางไปยังที่พักของพวกเขา เมื่อมาถึงที่หน้าบ้านพัก มีชายในชุดสีดำยืนอยู่ที่นั่น ในขณะที่อีกฝ่ายได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่ดูดุร้ายออกมา ซึ่งโดยรอบก็มีเหล่าศิษย์ของนิกายยืนดูสถานการณ์นี้อยู่ห่างเจ้าคือหลินเทียน ก่อนที่หลินเทียนจะได้กล่าวอะไร ชายในชุดสีดำก็ได้พูดขึ้นมา พร้อมกับในตาที่เต็มด้วยความก้าวร้าว เจ้าเป็นใคร หลินเทียนได้กล่าวออกมาอย่างไม่แยแส สายตาและท่าทีของอีกฝ่ายที่มองมาทางเขาทำให้เขารู้สึกอึดอัด และสามารถรับรู้ได้เลยว่า คนคนนี้จะต้องไม่มีเจตนาที่ดี ชิวเฉียนโม่เป็นอันดับที่3ในรายชื่อ100อันดับอมตะ แถมยังเป็นผู้สำเร็จกายราชันที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากหลี่เหยาที่อยู่ด้านข้างได้กล่าวขึ้น ก่อนจะหยุดไปชั่วครู่และพูดเสริมขึ้นมาอีกว่า ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของข้าต่อให้มีข้าถึง7คน ก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอีกฝ่าย และเมื่อได้ยินคำพูดของนาง ก็ถึงขั้นทำให้จระเข้เบญจธาตุและคนอื่นๆได้แต่ตัวสั่นสะท้าน เพราะคนตรงหน้าของพวกเขาเป็นตัวตนระดับราชาจริงๆ แถมยังเป็นอันดับที่3ในรายชื่อ100อันดับอมตะ ซึ่งต่อให้มีหนีเหยาถึง7คนในวันนี้ ก็ยังไม่ใช่คู่มือของฝ่ายตรงข้าม พอด้วยความแข็งแกร่งของหนีเหยาในปัจจุบัน พวกเขาต่างก็รู้ดีว่านางทรงพลังเพียงใด แต่ถึงกระนั้นนางก็ยังไม่ใช่คู่มือของอีกฝ่าย ดังนั้นแล้วคู่ต่อสู้ของพวกเขาในคราวนี้จะแข็งแกร่งขนาดไหน นั่นจึงทำให้จระเข้เบญจธาตุได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้าน หลินเทียนได้มองออกไปทางชิวเฉียนโม่พร้อมกับหรี่ตาลงเล็กน้อย ก่อนจะมีประกายแสงวาบผ่านในดวงตาของเขา และจางหายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อตอนที่อยู่ในดินแดนสวรรค์10ชั้น เฒ่าขี้เมาได้ค้นพบเศษเสี้ยววิญญาณของคนรัก และต้องการที่จะช่วยนางให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ดังนั้นเขาจึงได้ตามหาบ่อน้ำยมโลก เพื่อจะช่วยวิญญาณของคนรักของเขากลับมามั่นคงยิ่งขึ้น แต่หลังจากที่เขาได้น้ำในบ่อน้ำยมโลกมาแล้ว กลับมีผู้สำเร็จกายราชันต้องการจะแย่งชิงมันไปจากเขา นั่นจึงทำให้เฒ่าขี้เมาลงมือสังหารอีกฝ่ายอย่างง่ายดาย และนับตั้งแต่ตอนนั้นมา มันจึงทำให้เขารู้สึกไม่ดีต่อผู้สำเร็จกายราชัน และเชียวเฉียนโมที่ยืนอยู่ต่อหน้าของเขาในตอนนี้ ไม่เพียงแต่เป็นผู้สำเร็จกายราชันเท่านั้น แต่ยังมีท่าทีไม่เป็นมิตรต่อเขาอีกด้วย นั่นจึงทำให้ทัศนคติของเขาที่มีต่ออีกฝ่ายพันดูไม่ดีเป็นอย่างมาก เจ้านี่แม้ว่าข้าจะรู้ว่าเขาจะแข็งแกร่งมาก แต่ก็ไม่เคยคาดคิดว่าจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ถึงขนาดที่แม้แต่หนีเหยายังเตือนให้เขาอยู่ห่างจากอีกฝ่าย นั่นคือสุดยอดรุ่นเยาว์เป็นอันดับที่3ในรายชื่อ100อันดับอมตะ ซึ่งหลินเทียนและคนอื่นๆไม่สามารถเทียบกับอีกฝ่ายได้เลยแม้แต่น้อย ที่รอบๆสถานที่แห่งนี้ หลังจากที่พวกเขาได้ยินบทสนทนาดังกล่าว ก็ทำให้หลายๆคนอดที่จะหดคอกลับไปไม่ได้